Good morning ค่ะทุกคนเช้าวันนี้นะคะ ตื่นขึ้นมานะคะ ก็หิวกันก่อนก็เลยจัดอาหารเช้านี้เลยค่ะ อาหารเช้าที่โรงแรมนะคะ ก็เยอะมากเลยค่ะ แต่เราก็กินกันนิดเดียวนะคะ กินกันไม่ไหวค่ะ วันนี้นะคะก็มี plan พาเจ้าขุนไปเที่ยวนะคะ น่าจะเที่ยวทั้งวันเลยเอาให้หมดแรงกันไปเลย อันนี้จะเป็นอาหารที่ฟ้ากินนะคะ
อร่อยไหมครับ วันนี้ไปไหนครับ
ไปพิพิธภัณฑ์แม่
ไปพิพิธภัณฑ์เด็กเหรอ วันนี้จะไปพิพิธภัณฑ์เด็กด้วยรถไฟฟ้านะคะ
เย้ถึงแล้วค่ะ
เติมพลังแล้วหนุนมีที่เล่นหนุนมีที่ปีนนะหนู เมื่อเราเป็นแม่นะคะ ที่เที่ยวเราก็จะเปลี่ยนไปตามวัยของลูกนะคะ โอ้ยเก็บผักเหรอลูก ว้าวเก็บผัก อุ้ยเก็บอะไรน่ะ ตัวอะไรลูก แตงกวา เมื่อมาทริปแม่ลูกนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำคือเป้ค่ะ นี่นะคะ เป้ คือแบบปกตินะคะ เป็นคนที่ไม่ใช้เป้เลย แต่ว่ารอบนี้นะคะ เรามาเที่ยวแล้วเราก็ไม่ได้มีรถเราเดินทางด้วยรถสาธารณะรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นเป้นี่ก็คือค่อนข้างจะจำเป็น เพราะว่าหนึ่งก็ใส่ของกินใส่ขนมเผื่อเขาหิว หรือว่าใส่เสื้อไว้เผื่อเลอะกางเกงไว้สักตัวคือเตรียมไว้หนึ่งชุดเผื่อเขาเลอะเทอะคุณหมอไปหาคุณหมอดีกว่านะคะคลินิกรักษาสัตว์นะ น้องหมาเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
น้องหมา ไม่สบาย
น้องหมาไม่สบายเหรอ น้องหมาเป็นอะไรอ่ะ
ต้องได้รับการฉีดยา
อ๋อ เราต้องฉีดยาคุณหมอฉีดยานะคะ คุณหมอ
อย่าไปนะโอเคไหม
<laughs> วันนี้มีเหตุเหรอคุณนักดับเพลิง โอเค หมดเวลาแล้วลูก ลูกสนุกนะคะ แม่ก็ happy แล้ว ใครจะพาลูกมานะคะ แนะนำนะคะทานอาหารมาให้อิ่มก่อนนะคะ เพราะว่าใช้พลังงานค่อนข้างเยอะค่ะ แมมมอสหรือเปล่านะ เฮ้ยทำไมแมมมอสหน้าตาไปคุณมีไดโนเสาร์ด้วยนี่ เพราะว่าเราเล่นเสร็จแล้วเราก็ต้องเก็บให้เรียบร้อย หอมแก้มหน่อยหอมแก้มได้ไหม ตึกสูงมากเลยวิศวกรสร้าง นี้เขาไม่ให้เข้านะคะ เนื่องจากโควิดนะคะ เขาไม่ให้ไปเล่นลูก มันโควิดอ่ะ เข้าทางไหนเอ่ย ทางนี้ สเต๊ะลูก เดี๋ยวจะขึ้นไปดูอะไรอีกลูกนิทรรศการข้างบนเหรอ พี่อูน อูอิ่มเลยเหรอ อุ้ยอุ้ย โอ้ยไฟไหม้เห็นไหมมีไฟไหม้บนป่าด้วย แต่เราช่วยกันประหยัดพลังงานใช่ไหมลูก นี่ไงเห็นไหมเมืองสีเขียวน้ำก็มีเยอะเพียงพอ อากาศก็บริสุทธิ์ไฟก็ฟ้าก็มีใช้ เห็นไหมบ้านเมืองก็สะอาดมีต้นหญ้าเต็มเลย ชอบไหมชอบไหม ชอบแบบนี้ไหมครับ กินอะไรอ๋อ
แฮมเบอร์เกอร์
ชิมอร่อยไหมครับ
ไอติมนมหมี
อร่อยไหม
เผ็ด
อะไรเผ็ดไอติมหรือว่าชาไข่มุกเผ็ด
จากเห็นมากับไอติมเผ็ด มันคือน้ำจิ้ม
คุณมาช้อปปิ้งเหรอ ซื้ออะไรมาน่ะ
ของเล่น
อ๋อของเล่นเหรอใช่เหรอ มีแฟนหรือยัง แฟนคืออะไร
แฟนคือแม่ฟ้า
คุณรู้จักแฟนไหม
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเหรอดีแล้วลูกไม่ต้องรีบรู้จัก <laughs> อยู่กับมาม่านี่แหละ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ